นักท่องเที่ยวและชาวเพชรบุรีเที่ยวงานเทศกาลหุ่นเงาโลกเมืองหนังค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมพิธีปิดงานเทศกาลหุ่นเงาโลกเมืองหนังเพชรบุรี Harmony World Shadow Puppet Festival สองพันยี่สิบสอง ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนครคีรี อุทยานรสี่ นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยถึงความสุขจากงานเทศกาลหุ่นเงาโลกเมืองหนังว่า นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศไม่เฉพาะชาวเพชรบุรี นับเป็นมหกรรมแห่งปีของเพชรบุรีที่ได้นำเทศกาลระดับโลกมาจัดแสดงให้ชาวเพชรบุรี นักท่องเที่ยวทั่วประเทศและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ได้มาสัมผัสความสุขในงานเทศกาลหุ่นเงาโลกเพชรบุรีเมืองหนัง นับเป็นการยกอารมณ์ความสุขผ่านการรับชม การแสดงหุ่นนานาชาติ ขอขอบคุณศิลปะหุ่นจากเอเชียอาคเนย์ จากอินเดีย อินโดนีเซีย ไต้หวัน กัมพูชา มาเลเซีย และศิลปินหนังใหญ่ หนังตะลุงของประเทศไทย ที่ให้ความสำคัญมาร่วมการแสดง เช่นหนังใหญ่วัดขนอน หนังใหญ่วัดบ้านดอน หนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ หนังใหญ่รัชกาลที่เก้า และศิลปินหนังตะลุงภาคใต้ ภาคกลาง หนังบักตื้อตะลุงภาคอีสาน ที่มาสร้างความบันเทิงมิติการฉายเงาที่ร่วมรักษาศิลปวัฒนธรรมเงาหนัง นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า การแสดงหุ่นเงาหนังไม่เพียงสร้างความสุขให้ผู้มาชมงานหุ่นเงาโลก แต่ยังสร้างเสริมประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้การตอกหนัง การวาดภาพ การจินตนาการ สามารถถ่ายทอดเรื่องราวทางวรรณคดีประวัติศาสตร์ผ่านหุ่นเงาหนัง ร่วมรักษามรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวขอบคุณศิลปินศิลปะหุ่นจากทุกประเทศ และผู้เข้าร่วมทั่วประเทศไทย พร้อมมอบเกียรติบัตรของที่ระลึกแทนคำขอบคุณ ให้ศิลปินหุ่นเงาและผู้สนับสนุนที่มีส่วนร่วมส่งเสริมให้งานสำเร็จเป็นอย่างดี